จริงๆชีวิตคนเรา คือทางสายเปลี่ยว เวลาเกิดมาเห็นไหมโยม เราก็เกิดมาแม้แต่เป็นแฝดก็ตามแต่เราก็เกิดมาทีละครั้ง ทีละคน แล้วพอเราโตขึ้น แม้เราจะอยู่รวมกันร่วมกัน ที่สุดก็ต้องมีการแยกย้ายจากกันจนถึงนาทีสุดท้าย เราก็ไปทางสายเปลี่ยวอีก พุทธเจ้าจึงสอนว่าตนเป็นที่พึ่งของตนอัตหิอัตโนนาโถและกรรมดีกรรมชั่วก็เป็นผลของ ชีวิตเราที่จะ ติดตามเราไป โอกาสที่เราได้เกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย สิ่งที่สูงสุด ไม่ใช่ชื่อเสียงอำนาจยศถา แต่ที่สูงสุดก็คือคนที่มี ความดีงาม คนที่มีคุณธรรมจนถึงจิตที่หมดกิเลสนั่นคือสิ่งที่สูงสุดของมนุษย์ ก็สมควรนะ